ถึงแล้วเขาชีจันทร์
ไปแล้วก็ไปขึ้นรถง่วงนอน โอ้ เดี๋ยวสิลานอนเป็น
ยัง
แม่ลองถ่ายรูปดูก่อนได้นะครับพี่จะได้สวยๆนะจ๊ะไม่ซื้อไม่เป็นไรจ้าแวะลงมาดูกันได้นะครับ
ได้ละเอาเงือกใคร เขาเอาก็ได้นะเขาได้ว่าอย่างเขาอยากได้เขาทำงานงานเนาะเขาไม่ได้เป็นขโมยเลย เขาเอาเขา เขาบ่ว่า เขาเสียค่านั่นไปละบาท2 บาท
เนี่ยห่างเมียก็เห็นลูกสาวสวย
ใจลอย
อ๋อใช่ไหม สาว
เดินรถน้ำบักยานองกับผักส้ม
539
ผู้ช่วยบอกหวยเองแล้ว
งวดต่อไป
มาไปได้ก็ออกตัวนั่นแหละ
ขึ้นอีกแต้มหนึ่ง
ไปย่าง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 ไป
อย่าชะลอครับอย่าชะลอยังไม่ถึงที่ดู
ถ่ายรูปแค่เราขึ้นรถแล้ว
ไปครับ
แล้วคนจะทำหัวเร็วๆมาถ่ายรูป ถ่ายช้าคนจะทำเดินไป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  เดินไปเดินไป เขาจะว่าเราเป็นแก่เดินอะไรทำช้า ต้มแล้วคุณอ่ะเพิ่นยางว่าขนต้นจากเอ้ยลูกไผ่ปล่อยจน นี่อีกคนในโลกนอนนี่เนาะ
เก้าไหวค่ะเก้าไหวนะคะเก้าไหวค่ะเก้าไหวค่ะแม่คะแม่คะเก้าไหวนะคะ
ถือให้ด้วยครับ
เก้าไหวค่ะ ถ่ายตรงไหนอะ
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว
ป้ายจะป้ายป้ายอยู่ไหนจะป้าย
เจอกันที่รถนะคะเนาะนะคะตามนี้ด้วยจ้า
สามารถนมัสการด้านนี้ได้นะคะ
นะคะด้านนี้ได้ด้านนี้ถ่ายรูปนะคะเราสำหรับไหว้พระด้านนี้เลยค่ะ สายบุญอยากไหว้พระนะคะด้านนี้เลย
เอาไปไทยป้าคุณบอกมาถ่ายรูปพี่คน
ห้องน้ำ
ถ่ายรูปหมูบอกถ่ายรูปหมู ไปเด้อ ฝนตกแห้งๆ ไปเลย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 
โอ้ยมาใกล้มันได้บ่เบิด ได้ไม่หมด ไหว้พระ หืม
นะคะอย่าลืมนะคะ2 โมงครึ่งเจอกันที่โนนะอย่า late นะจ๊ะเพราะว่าถ้า late ตอนนี้ปุ๊บนะ
2:20ได้ไหม
ได้ ได้หมดนะถ้า late ตอนนี้นะโปรแกรมมันจะ late ไปเรื่อยๆเนาะดังนั้นนะคะขอเน้นย้ำเรื่องเวลาสักนิดนึงเนาะ
จ้าไปข้าวเดียวค่ะ
เนาะ อะไรนะฝนมันตกนะ อยากให้ถ่ายโย แม่ระวังเรือชนอ่ะ
อืม เรือรถ
ใช่อันนี้ลงน้ำได้แล้วพ่อ
เหรอ
ใช่รถคันนี้มันลงน้ำได้
ลง น้ำก็วิ่งเลย
ใช่ ต้องดูว่ามันลงได้จริงนะ
ตลาดน้ำสี่ภาค พัทยา เรือรถเรือรถวิ่งได้ รถเรือ ลงน้ำเป็นเรือ ขึ้นบกเป็นรถ
นะครับอยากจะนั่งเรือสะเทินน้ำทั้งบกนะครับเรียนเชิญท่านวันนี้นั่งฟรี ฟรีครับฟรี
ฟรีฟรีฟรี
ครับขึ้นฟรีเลย ถ้าไม่คุ้มเดี๋ยวผมออกตัวนะ ฟรีที่นั่งก็ออกตัวเลย ใครอยากนั่งเชิญนะครับอีก6ที่6ที่
ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา
ปลาเขาเชิญนี้เลยจ้าสปาปลาจ้าไม่จำกัดเวลาเลยนะคะคนละ50 บาทจ้า เชิญนั่งเลยค่ะ
สปาปลา
สวัสดีจ้าเชิญด้านนี้เลยจ้าคุณแม่จ้า เชิญด้านนี้เลยจ้า
สปาปลาสปาปลา น่าจะ อันนี้อย่างว่าสักลายเตะ สักลายตัวเนี่ย เลือกครับ
เสื้อตัวละ100ค่ะ ดูก่อนได้ถามได้นะคะ
ไอศกรีมโบราณ
เอียง
ลงน้ำแล้ว พันอยู่บนบก
คูปองนะครับหลายท่านเขาก็ได้คูปองตัวเองไม่ได้เพราะว่าเขาอาจจะร้านค้าอาจจะยุ่งออกมาท่านก็ถามผมเอาแล้วทำไมซื้อของไม่ได้คูปองเลยผมไม่รู้ว่าซื้อจากไหน
ลงน้ำเป็นเรือ จ๋า พาไป จะคล้ายๆกับตลาดอยุธยา หัวจระเข้
มาหลังเตียงก็จะหิวเนี่ย
มันมาจากทางไหนวะ เนาะน่าจะเป็นภาคอีสานเป็นภาคอีสาน เป็นได เหนื่อยแล้ว รถหุ่นรถหุ่น รถหุ่นรถหุ่น
บอกว่าไปน้ำก้น หมาประกาศไปน้ำก้นเป็นไงหมาประกาศ อันนี้แล้ว ก็บอกยาย
ยายไทย ลูกเจ้าอ่ะ ก็ต้องกลับบ้านแล้วเจ้าเลี้ยงนี่ละ เอ้ามันแม่นของแท้หรือของเทียมนะ เหมือนกับตลาดน้ำอยุธยานะ เหมือนกันเลย อาหารในตลาด น้ำสี่ภาค แมงดา แมงเงา <laughs>
พ่อนั่งก่อนเลยค่ะเสียเวลาค่ะ
ข้าวมันไก่ผัดไทยโรตีมีนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีนะครับ
หนูก็เลยหนูก็บอกว่า4 โมงหนูก็เลยบอกว่าไงพี่หนูว่าลืมไปแล้วคนว่า คนตอบหนูว่าลืมไปลูกก็ไม่ได้
เอาคือเห็นมาแต่ทางคุณ
มันเป็นทางการเขาย้อนกลับ
เออกลับขึ้นทางเก่ามันบ่
เออได้กลับขึ้นมาของเรา
ฮะ ไปกลับ แม่สาย
ไปทะเลาะกับเขาทำไมเขาก็ไม่ค่อยดี
ตัวว่างเชิญนั่งเลยครับพี่ใกล้ๆพัดลมเลย ส้มตำไก่ย่างอาหารตามสั่งครับก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ โต๊ะว่างเลยนะครับ
20 บาท
บ้านเฮาบ่มีหมาเด้น่ะ บ้านเฮาบ่มีหมาเด้ ทางออก ห้ามเข้า ออกทางนี้ก็ได้เด้อล่ะ ทางนี้ก็ออกได้นะ ทางออกทางออกกำแพงเมืองเก่า ลานจอดรถ